สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทางช่องนะคะ มีพระแท้บ้านๆดูง่ายมาฝากพี่ๆกันอีกแล้วนะคะ ช่องของเรานะคะ เน้นพระแท้ดูง่ายและราคาถูกนะคะ พระของทางช่องเรานะคะพี่ขายวันต่อวันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ และพี่ๆทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนและเช่าพระหนูทุกคลิปเลยนะคะพี่นะ เดี๋ยวหนูนะคะ จะนำพระดีๆนะคะ มานำเสนอพี่ๆอีกนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ นี่นะคะ องค์แรกนะคะ องค์แรกนะคะ พี่เปิดมาก็สวยเลยนะคะ เป็นพระแท้ดูง่ายนะคะพี่ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะ หลวงพ่อสมชายนะคะพี่ วัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรีนะคะ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปีสองห้าสามสามนะคะพี่ องค์นี้นะคะขอที่หกร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันใกล้ๆเลยนะคะพี่นะ นี่นะคะพี่ เหรียญสวยนะคะ เป็นพระบ้านนะคะพี่ดูง่ายๆกันเลยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ พี่เหรียญนี้สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญอาจารย์เชื้อหนูเพชรนะคะ วัดสะพานสูงนะคะพี่ จังหวัดกรุงเทพนะคะพี่ ออกวัดปกสุธรรมารามนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเหรียญนี้นะคะพี่ สวยมากนะคะเหรียญนี้นะคะ ชอบมากเลยนะคะ สวยมากนะคะพี่ เหรียญนี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระพุทธราษฎรนะคะศีลห้าปลุกเสกนะคะพี่ เป็นห้าพิธีห้าจังหวัดนะคะพี่เป็นเหรียญบล็อกกระสาบนะคะออกวัดราชสโมสรนะคะพี่ จังหวัดนราธิวาสปีสองห้าห้าศูนย์นะคะพี่ สวยมากนะคะพี่เหรียญนี้ เหรียญนี้นะคะขอที่สี่ร้อยนะคะสวยมากเลยนะคะพี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่สวยมาก สวยจริงๆนะคะพี่ สวยจริงๆนะคะพี่องค์นี้ สี่ร้อยเท่านั้นนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดต่อโค้ดสี่สามนะคะ อาจารย์น้องวัดทรายขาวปลุกเสกนะคะพี่สวยมาก ต่อโค้ดด้านหลังนะคะพี่มุมล่างสี่ร้อยห้าสิบนะคะสวยจริงๆนะคะพี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ ข้างหน้าเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ นี่นะคะพี่ตอกโค้ดด้านล่างนะคะตรงนี้สี่สาม องค์นี้นะคะพี่สวยมากจริงๆนะคะ เพียงสี่ร้อยห้าสิบนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะองค์นี้นะคะ เป็น พระผงวัดปากน้ำรุ่นห้านะคะพี่สวยมาก ให้ราคาถูกๆเลยนะคะพี่เพิ่งได้มาองค์แรกนะคะองค์เล็กนะคะ ให้ร้อยห้าสิบนะคะพี่ สวยมากนะคะพี่องค์เล็ก เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตาสองหน้านะคะพี่ เนื้อทองผสมนะคะพี่ไม่ทราบที่นะเก่ามาก เดิมๆเลยค่ะพี่ เป็นพระบ้านนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สามร้อยห้าสิบนะคะ เก่ามากนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระฤาษีเนื้อดินนะคะพี่ลงรักเก่าหลังยันนะคะ เพื่อใครชอบนะคะพี่องค์นี้ เป็นพระเก่านะคะพี่ เดิมๆเลยนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่หกร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเลยนะคะ นี่นะคะพี่เก่ามาก ถ้าใครชอบของเก่าๆนะคะพี่ต้องจัดแล้วนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่หกร้อยนะคะ ช่องของเรานะคะพี่ขายจริงส่งจริงนะคะพี่และส่งเร็วนะคะ ช่องของเรานะคะไม่มีเก็บปลายทางนะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะเป็น พระหลวงปู่ทวดเนื้อผงนะคะพี่ไม่ทราบที่นะ องค์นี้นะคะขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะพี่ไม่ทราบที่นะคะเป็นเนื้อผงนะคะพี่ ถ้าใครอยากได้เก่าๆแล้วก็เป็นเนื้อผงนะคะพี่เป็นสมเด็จแบบนี้นะ แถมราคาถูกด้วยนะคะพี่ องค์นี้นะคะขอที่สามร้อยนะคะ ได้ของเก่าๆแบบนี้ไปบูชาเลยนะคะพี่ เป็นพระสมเด็จแบบนี้เลยนะ สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งนะคะ ตอกโค้ดวัดแคด้านหลังนะคะพี่ เป็นเนื้อนวะนะคะ สวยนะคะพี่ เป็นพระแท้นะคะพี่ เป็นพระบ้านนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่หนึ่งพันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูองค์พระใกล้ๆกันเลยค่ะ นี่นะคะพี่ สวยนะคะพี่สวยนะ จมูกสวยนะคะ นี่นะคะพี่ตอกโค้ดตรงนี้นะคะ วัดแคนะ มีกิ่งด้านในนะคะ องค์นี้นะคะพี่หนึ่งพันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้นะคะพี่ สภาพกล่องนะคะพี่เป็นแบบนี้เลยนะ ยังดูใหม่นะคะพี่ สวยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพญาครุฑหลวงพ่อสนุ่นนะคะพี่ วัดสัทธาภิรมย์นะคะพี่ จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ปีสองห้าหกสาม เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยค่ะ นี่นะคะพญาครุฑนะคะ อันนี้นะคะขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะพี่เก่านะคะ เป็นสมเด็จพระไพลีพินาศนะคะพี่ วัดบวรนิเวศนะคะ ปิดทองในพิมพ์นะคะพี่ ปีสองห้าสามหก เดี๋ยวเรามาดูองค์พระด้านในกันเลยนะคะ สวยนะคะพี่สวยนะ เป็นพระบ้านนะคะ องค์นี้นะคะพี่ให้ราคาถูกๆเลยนะคะพี่ ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้นะคะพี่ กล่องจะเก่าๆหน่อยนะคะ อันนี้นะคะเป็น รูปหล่อหลวงปู่พลนะคะพี่วัดหนองโคนทีนะคะ ปีสองห้าสามสามจังหวัดสระบุรีนะคะ กล่องเดิมๆนะคะพี่ เดี๋ยวเรามาดูองค์พระด้านในเลยนะคะ นี่นะคะพี่ เป็นพระแท้ดูง่ายนะคะ เดิมๆเลยนะคะพี่ เป็นพระบ้านนะ องค์นี้นะคะพี่ให้ราคาถูกๆเลยนะคะพี่ สองร้อยห้าสิบนะคะ ถ้าใครชอบนะคะพี่จัดเลยนะ ใครจองก่อนได้ก่อนนะคะพี่ ให้สิทธิ์คนจองก่อนนะคะ สองร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะพี่ กล่องเป็นแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็น พระหลวงพ่อโสธรนะคะ ภปรเนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์นะคะพี่ องค์นี้นะคะขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูองค์พระด้านในกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะพี่สวยนะคะ เผื่อใครชอบนะคะ สวยจริงๆนะคะ องค์นี้ องค์นี้นะคะพี่สองร้อยเท่านั้นนะคะ สวยนะคะพี่ เป็นพระบ้านๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์พระองค์ต่อไปเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ กล่องยังใหม่อยู่นะคะพี่ กล่องยังใหม่อยู่นะ องค์นี้นะคะเป็น เหรียญหลวงพ่อสมชายนะคะพี่วัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรีนะคะ อายุแปดสิบปีนะคะพี่ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญด้านในกันเลยนะคะ นี่นะคะพี่ เหรียญสวยนะคะ เดิมๆเลยนะคะพี่ ถูกมากนะคะพี่องค์นี้นะ สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะพี่กล่องใหญ่นะคะ เป็นพระผงหลวงพ่อรวยนะคะ วัดตะโกนะคะพี่ รุ่นรวยจริงนะคะพี่ปีสองห้าห้าศูนย์ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะพี่กล่องเบลเลอร์เลยนะคะพี่ เดี๋ยวเรามาดูองค์พระด้านในกันเลยค่ะ นี่นะคะพี่องค์พระ เป็นพระบ้านนะคะพี่ แท้ดูง่ายนะคะองค์นี้ องค์นี้นะคะพี่ สามร้อยห้าสิบนะคะ องค์ใหญ่นะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะพี่ขายดีมากๆนะคะ เป็น พระปิดตาจัมโบ้นะคะพี่หลวงพ่อแพร ตามหากันเยอะนะคะพี่ ชอบกันมากนะคะพี่แบบนี้นะ ขายดีสุดๆเลยค่ะพี่องค์นี้ องค์นี้นะคะขอที่สองร้อยนะคะ เลี่ยมกรอบสวยๆเลยนะคะพี่ คุ้มนะคะพี่ขายดีมาก เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ วันนี้จัดเลยนะคะพี่ ถ้าใครชอบนะคะ ตะกรุดนะ ชุดใหญ่นะคะพี่ อันนี้นะคะพี่เป็นตะกรุดชุดใหญ่หลวงปู่เจียมนะคะพี่จังหวัดสุรินทร์ ถ้าใครชอบตะกรุดนะคะพี่ต้องจัดแล้วนะคะพี่ชุดใหญ่นะคะพี่ สวยนะคะ อันนี้นะคะขอที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะพี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะพี่ เดี๋ยวให้ดูสายกันก่อนนะคะ สวยนะคะพี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นเชือกนะคะพี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นตะกรุดนะคะ ตะกรุดมีลายนะคะพี่ สวยจริงๆนะคะพี่อันนี้ ถ้าใครชอบตะกรุดนะคะ พี่ต้องจัดแล้วนะ ข้างล่างนะคะ พี่ตรงปลายนะ เป็นเชือกแบบนี้นะคะ แล้วก็มีพระนะคะพี่ ชุดใหญ่จริงๆค่ะพี่ พันเจ็ดนะคะ จัดเต็มจัดหนักเลยค่ะพี่พวงนี้ หลวงปู่เจียมนะคะ เก่านะคะพี่ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจพระชุดนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ ต้องการพระแบบไหน หรือพระชนิดไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจัดให้นะคะ คลิปนะคะ ลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะ ช่องของเรานะคะ ไม่มีเก็บปลายทางนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ